สวัสดีค่ะ Ta Bunyaporn นะคะ คลิปนี้ก็จะขอวิเคราะห์กราฟ BTCUSD หรือ Bitcoin นะคะ เมื่อวานนี้ Bitcoin ได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปที่ราคา 44100 นะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นได้ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง มาทำราคาไว้ที่ 39628 นะคะ อารมณ์ในตลาดค่อนข้างมีความผันผวนในช่วงเดือนกันยายน ก็ส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐนั้นแข็งค่าขึ้น จากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้น การปรับตัวลงของ Bitcoin นะคะ ก็เกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลของวิกฤตหนี้ Evergrande นะคะ กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของจีน ส่งผลให้นักลงทุนไม่ว่าจะเป็นในตลาดหุ้นเอง แล้วก็ตลาดคริปโตเอง ต่างเป็นกังวลและก็เกิดการเทขายทรัพย์สินอย่างต่อเนื่อง และก็บวกกับทางจีนเองก็ได้แบนคริปโตนะคะ แล้วก็ออกมาประกาศจุดยืนเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีว่ามีสถานะผิดกฎหมาย และห้ามทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญคริปโตทุกชนิดนะคะ ทางจีนเองเนี่ยก็มีการแบนคริปโตมาตลอดอยู่แล้วนะคะ ถ้าดูจากข่าวก็จะมีการแบนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็มีข่าวทั้งดีและข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเหรียญคริปโตเนาะ ก็ส่งผลให้สกุลเงินไม่ว่าจะเป็น BTC Bitcoin เองนะคะ ก็มีความผันผวนที่ค่อนข้างสูง มีการปรับตัวขึ้นลงเหวี่ยงแรงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ถึงแม้ว่าทางจีนเองเขาจะแบนเหรียญคริปโตมาตลอด แต่ว่าก็ยังมีผู้ที่ให้ความสนใจ และก็เลือกที่จะเข้ามาลงทุนในเหรียญคริปโตหรือ Bitcoin เองเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเช่นกัน เพราะฉะนั้นผู้ที่จะลงทุนใน Bitcoin ก็ต้องเข้าใจถึงอารมณ์ตลาดของ Bitcoin ว่า ค่อนข้างที่จะมีการเหวี่ยงที่ค่อนข้างแรง มีผลกระทบจากข่าว Bitcoin ก็จะเหวี่ยงขึ้นลงแรงแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจะเข้าซื้อขายก็ต้องวางแผนก่อนการเข้าซื้อขาย เราสามารถวิเคราะห์ได้จากการดูในรูปแบบของแท่งเทียนแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็สามารถจัดการความเสี่ยง ในกรณีที่เราจะเข้าทำการซื้อขายนะคะ ว่าแนวรับแนวต้านของ Bitcoin นั้นอยู่จุดไหนบ้างนะคะ เราก็สามารถดูได้จากรูปแบบของแท่งเทียนแบบนี้นะคะ ถ้าดูจากกรอบเวลารายวัน รายเดือนนะคะ จะเห็นได้เลยว่า ในเดือนกันยายนนั้นมีการปรับตัวขึ้นลงกรอบราคาของ Bitcoin ในเดือนกันยายนก็อยู่ที่ 39628 แล้วก็ 52629 นะคะ นี่คือราคาในเดือนกันยายน ฐานแนวรับของ Bitcoin ก่อนที่จะมีการปรับตัวขึ้นก็อยู่ที่ 39985 แล้วก็ 29161 นะคะ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโทรศัพท์เราหรือในโน้ตบุ๊กของเรานะคะ ลองวิเคราะห์กันดู จะเห็นได้เลยว่าราคานั้นปรับตัวขึ้นลงไปจุดไหนบ้างนะคะ แนวต้านสำคัญของ Bitcoin ก่อนที่จะมีการปรับตัวลงที่เคยทำไว้ก่อนหน้าอยู่ที่ 59415 แล้วก็ 64553 นะคะ กรอบเวลารายสัปดาห์เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่คือกรอบราคารายสัปดาห์นะคะ ที่เกิดขึ้นในรูปแบบของแท่งเทียนแบบนี้ trend line ขาลงนะคะ ถ้าดูจะเห็นได้เลยว่าเป็นราคา 52629 ตรงจุดที่มีสัญญาณกลับตัวจุดนี้นะคะ สัปดาห์ก่อนหน้าก็ได้ทำราคาไว้ที่ 47360 ต้องดูกันว่าสัปดาห์นี้จะสามารถทะลุกรอบราคารายสัปดาห์ก่อนหน้านี้ได้หรือไม่นะคะ ถ้าทะลุไปได้ราคาถัดไปก็จะรออยู่ที่ 52629 นั่นเอง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังใช้ราคา 39628 นี้เป็นจุดที่เป็นฐานแนวรับนะคะ ถ้าทะลุไปได้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเห็นได้เลยว่า Bitcoin นั้นค่อนข้างมีความผันผวนสูง แต่เราก็สามารถวิเคราะห์ในรูปแบบของแท่งเทียนได้แบบนี้นะคะ ในกรอบเวลารายวันก็มีสัญญาณการกลับตัวตรงจุดที่เคยเป็นแนวรับเดิม เราก็ต้องมาดูกันว่า Bitcoin นั้นจะสามารถปรับตัวขึ้นไปต่อได้หรือไม่นะคะ ราคาที่เคยทำไว้ในกรอบเวลารายวันก็อยู่ที่ 45111 ต้องรอการทะลุราคาของเมื่อวานนี้เดี๋ยวเราจะทำสัญลักษณ์ตรงจุดที่มันเป็นแนวรับที่สำคัญไว้แต่ละจุดนะคะ เราจะได้รู้ว่าถ้ามันทะลุราคานี้มันจะสามารถไปที่ราคาไหนต่อได้บ้างนั่นเอง4 ชั่วโมงนะคะ 4 ชั่วโมงในวันนี้วันที่ตลาดเปิดก็วิ่งเป็น trend line นะคะ วิ่งตาม trend line 4 ชั่วโมง เราก็จะตีมุมสามเหลี่ยมได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ตรงแนวรับก็ยังคงเป็น 39628 40800 นะคะ เป็นแนวรับของ Bitcoin ถ้าดูจากกรอบเวลา 4 ชั่วโมง และแนวต้านที่สำคัญกรอบเวลา 4 ชั่วโมงก็เป็น 45111 นะคะ ถ้าทะลุไปได้มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปต่อนั่นเองของ Bitcoin ในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ ก็อิงจากดอลลาร์สหรัฐเป็นหลักด้วยที่จะมีหัวข้อข่าวที่สำคัญช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งแล้วก็ 3 ทุ่มนะคะ เรามารอดูกันว่า Bitcoin นั้นจะสามารถปรับตัวขึ้นไปต่อได้หรือไม่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สามารถทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นในการวิเคราะห์กราฟ และวางแผนก่อนการเข้าซื้อขายนะคะของ BTCUSD ค่ะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบการวิเคราะห์กราฟ Bitcoin ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ